สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Anime Vanguards นะครับ ก็ไหนๆเหมือนจะอัปเดตอีกแล้วนะครับไม่รู้จะอัปเดตถี่ไปไหนนะ แต่ว่าก็ดีแล้วฮะเกมจะได้มีอะไรทำบ้างนะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มเบื่อแล้วนะ เพราะว่าผมได้บัตรไอโดนัทคุงมาแล้วนะ คลิปต่อไปผมจะรีวิวพี่แกนั่นเองครับ ว่าโหดหรือไม่นะ โอเค เข้าหัวข้อคลิปครับ สิ่งที่ควรทำก่อนอัปเดตในเกม Anime Vanguards ณตอนนี้เป็นอัปเดต 0.5 นะครับดังนั้นใครที่มาจากอนาคตเนี่ยจำไว้ครับ ในคลิปนี้ผมถ่ายในอัปเดต 0.5 นะครับผม โอเค สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเป็นอย่างมากครับ ก็คือ อ่ะ ผมพาทุกคนมา EVO ก่อนนะครับ โอเค ถามว่าพามาทำไม อ่ะ คุณผู้ชมครับ ผมขอแนะนำผมยังไม่ได้ EVO ตัวไหนนะ อ่ะ เอาน้องลีนเลยแล้วกันนะ นี่ครับ เห็นดาวเขียวไหมครับ ใช่ครับ หัวข้อแรกครับ ฟาร์มดาวเขียวเยอะๆไว้นะครับ เพราะว่าดาวเขียวเนี่ยหลังๆอ่ะมันเริ่มแต่ 40 เกือบ 50 นะครับ อนาคตอาจจะใช้เป็น100ก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ ถ้าเราไม่รวมกับการที่มันไปแปลงเป็นดาวสีอื่นได้นะครับ กับดาวรุ้งนะ โอเค ก็จะไปโยงกับหัวข้อถัดมาก็คือฟาร์มดาวสีกับดาวรุ้งนะครับ ถามว่าไอ้ดาวเขียวดาวสีดาวรุ้งเนี่ยฟาร์มจากไหน ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นดาวเขียวนะ ฟาร์มจาก challenge นะครับ ใครไม่รู้ challenge อยู่ไหนกด area ตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ challenge จะอยู่ฝั่งตรงข้าม EVO นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไป challenge นะครับจะมี 2 ด่านนะครับให้เลือกก็คือ ลงรายวันนะครับกับลงทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะรีนะครับ นี่ฮะเห็นไหมดาวเขียวการันตี 2 อันนะ จะไม่เป็นแบบนี้ทุกรอบนะครับ บางทีก็ 50% 40%แล้วแต่ด่านนะครับ มีดาวรุ้งนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำไอ้ลงรายวันเนี่ยคือมันจะได้คุ้มกว่า แต่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยลงถี่กว่านะครับ ก็มีโอกาสได้ดาวเขียวกับที่เล่น stack เยอะด้วยนะครับ ผมก็เลยแนะนำ challenge อันแรกก่อนนะครับ หรือถ้าอยากจะลงอีกอันนึงเนี่ยก็ Legend Stage ก็ได้นะ ก็ ด่านของ e g i s ก็ได้นะครับเผื่อจะได้ e g i s มาครอบครองเพิ่มนะครับ อย่าง e g i s Shiny นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ e g i s เลยนะครับ ก็ช่างมันแล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับไอ้ดาวรุ้งแล้วก็ดาวสีเนี่ยหาจากไหนก็เหมือนกันครับ หาจาก challenge ครับ หรือจะเอาดาวเขียวมาแปลงค่านะครับ แปลงยังไงนะครับ ก็มาตรงนี้ครับ กด crafting นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะใช้ทีละ3นะครับ ซึ่งดาวรุ้งนะครับก็คือจะใช้วัตถุดิบตามนี้เลยฮะ ดาวทั้งหมด6สีนะครับ ผมเลยไม่แนะนำให้ craft นะดาวรุ้ง ให้ลง challenge ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะครับ ไม่ต้องเสียงบประมาณเยอะ เห็นปะเนี่ยทุกดาวเนี่ยใช้ 3 อันหมดเลยนะ ดาวใช้ดาวเขียวอย่างละ 3 อันครับ ดาวรุ้งก็นั่นแหละฮะ ใช้อย่างละ1นะครับ ก็ถือว่าเปลืองมากเลยนะ ผมแนะนำ นั่นแหละฮะ ลง challenge นะ หัวข้อถัดมาครับ ผมขอแนะนำให้ฟาร์มที่ restack ไว้นะครับ restack คืออะไรนะครับ โอเค เห็นไอ้นี่ไหมครับ stack chip กับ super stack chip นะครับ ไอ้สองนี้ต่างกันยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงหน้า play นะครับ เห็น stack reroll นี่ไหมครับ กด E ครับ เพื่อคุยกับน้องนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะ restack ให้เรนโกคูนะครับ โอเค เห็น stack นี่ไหมครับ อันนี้ไว้รีเนี่ยเห็นไหมเราจะใช้อันนี้ก็คือรีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตามอำเภอใจเราเลย อยากจะรี attack ก็กดได้ อยากจะรี speed ก็กดได้นะครับ อันนี้คือรีทั้งหมด reroll all นั่นเองครับ ก็คือรีหมดแม่งเลยนะครับ ถามว่าทำยังไงให้ดวงดีนะครับ หรือแบบขั้นต่ำเป็น A ก็แนะนำฆ่ามอนหรือตีมอนนะครับทำ damage นิดนึงครับ สักประมาณ 5,000 ตัวนะครับ ก็เอาให้ถึง 100%นะครับ แล้วค่อยมากด reroll all การันตีแน่ๆก็คือขั้นต่ำเป็น A นะครับ แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น A เป็น Z S ได้ไหมได้ครับ ก็ไป 100%ครับ มากดสุ่มนะครับ มีโอกาสเกลือกลับมาเป็น A เหมือนเดิมนะ เออ ประมาณนี้ครับสำหรับที่ restack ครับ โอเคครับ ต่อมาครับ หัวข้อนี้คือผมจะไม่ทำนะครับ แต่คุณผู้ชมน่าจะทำแน่นอน ก็คือ EVO ตัวละครให้ครบครับ อย่างเช่นณตอนนี้ครับ ผมยังไม่ได้ EVO ตัวอะไรบ้าง มีโอบิโตะ มีซาสึเกะ อากาสะ ลิน แล้วก็เบจิต้าครับ ไออูซุยผม EVO ไปแล้วนะ อันนี้คือผมสุ่มได้เพิ่ม แล้วก็ ซาสึเกะผมได้มา 5 ตัวนะครับ ก็ผมจะ EVO ตัวอะไรตัวหนึ่งเนี่ยแหละ อ่ะ ผมแนะนำ EVO นะ เพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องกลับมา EVO ตัวเก่าแล้ว จะได้ EVO ตัวใหม่ได้เลยนะครับ แถมไม่ต้องมาเปลืองดาวเขียวในอนาคตอีกนะครับ ถ้าทำตอนนี้ก็คือดาวเขียวเราก็จะประหยัดได้ในอนาคตไปอีกเลยนั่นเองนะ เออ ถือว่าเราควรทำตอนนี้ไปเลยนะครับ แนะนำว่าควรทำนะ เออ แนะนำแนะนำต่อมาครับ สิ่งที่ หลายคนน่าจะทำอยู่ช่วงนี้ก็คือดองเพชรครับ คืออยากจะสุ่มอาโลคากันใช่ไหมฮะ แต่สำหรับใครที่มีอาโลคาอยู่แล้ว หรือไม่อยากหาแล้วนะครับ ผมแนะนำดองเพชรไว้ก็ได้นะเผื่ออัปเดตหน้าเนี่ยมีตัวใหม่นะครับ เป็น Mystic Legend ตัวโหดๆนะครับก็จะสุ่มได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องมาตาลีตาเหลือกแบบอุ้ยชิปเป่งแล้วโค้ดโอ้ไม่มีโค้ดโค้ดได้ gem น้อยมากเลยอะไรประมาณนี้ฮะผมแนะนำดองเพชรไว้ ด่านดองเพชรผมขอแนะนำInfinite ก็ได้นะ Paragon Nightmare ก็ได้ หรือจาก quest ก็ได้เพราะ quest คือมีเรื่อยๆนะเนี่ยอ๋อ quest มี Trial Reload ด้วยนะเดี๋ยวเขาไอ้พูดต่อในอนาคตนะ โอเค ต่อมาครับ ควรจะเลเวล 50 ครับ ถามว่าทำไมเห็นนี่ไหมครับ ควรจะมี 6 สล็อตครบแล้ว เพราะว่า ถ้าคุณมี 6 สล็อตปุ๊บเนี่ย คุณจะสามารถเอาตัวเงินเก็บไว้ได้ 2 ตัวเลย ว่ามีตัว buff 1 ตัว และตัวทำ damage อีก 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่าจะ สบายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาเบียดกันแบบนี้นะ แบบที่ผมเป็นอยู่ณตอนนี้นะ ซึ่งผมจะทำเป้าหมายนี้ด้วยก็คือควรเวล 50 นั่นเองนะ เพื่อปลดล็อกสล็อตที่ 6 ออกมานั่นเอง ต่อมาครับวิธีฟาร์ม Battle Pass ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะรีตอนไหนนะ แต่ผมขอแนะนำเราควรเก็บลินมาครับลินคือตัว buff ที่ดีมากนะตอนนี้นะ buff damage นั่นเองนะ ก็วิธีฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกัน วิธีฟาร์ม Battle Pass ผมขอแนะนำInfinite กับ Raid นะครับ Infinite ก็คือจะไม่ได้เวลอันนี้นะครับ แต่จะได้เวล Battle Pass กับ gem มหาศาลนะครับ ถ้าเราลงไปเรื่อยๆ ขอแนะนำสัก 70 wave นะครับประมาณนี้จะได้เยอะมาก หรือจะ raid ก็ได้นะเออลง raid เล่นๆหาเรนโงคุเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ เออใช่ ลืมบอกครับที่ Restack นะครับ มีของให้ซื้อมาครับเนี่ย raid shop นะครับ มีซื้ออันนี้มีปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่ที่ Restack ดิTrial Reroll นะครับ เดี๋ยวพูดต่อในอนาคตเพราะว่า <laughs> มันใกล้ถึงหัวข้อนั้นละ ต่อมาครับปลดล็อก achievement ให้หมดครับ เพราะว่า มันได้ของเยอะมากเนี่ย เห็นปะมีโหได้ gem เยอะได้ท่าเต้นนะครับ มีปุ๊บนี่ เนี่ยได้ของเยอะได้ของเยอะ มีที่ restack เพิ่มนะครับเยอะมหาศาลมาก แนะนำทำให้ครบนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ gem มหาศาลกับของที่ต้องใช้แน่นอน 100%ฮะ ต่อมาครับ อันนี้คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ผมน่าจะไม่ทำแล้ว1 EA ครับ เห็นบอสอีเวนต์นี่ไหมครับ กด shop ครับ มันจะมีท่าเต้นสุด Exclusive นะครับ ซึ่ง ผมยังลงปกติยังไม่ผ่านเลยอะ่ะ เออ ผมยังกากเกินไปนะครับ เนี่ยมีที่ซื้อ Super Stack Chip นะครับ แล้วก็ Stack Chip อยู่ตรงนี้ มีดาวให้ซื้อนะครับ ใครขี้เกียจ ไปฟาร์มแล้วก็ลงด่านนี้ก็ได้นะ แต่ผมไม่แล้วหนึ่งนะครับ คือมาซื้อดองไว้ก็ได้นะครับ ดองไว้ได้ สำหรับบอสอีเวนต์นะ ต่อมาครับ หา Trial ดีๆสำหรับ unit นะครับ ก็ตามผมมาครับ เห็นหน้า EVO ไหมครับ เห็นไอ้ตัวนี้ไหม ไอมาดาระนะครับ โอเค ไออันนี้ไว้มีไว้ทำไม อ่ะ เดี๋ยวผม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมอยากสุ่ม buff ให้ดีนะครับ ซึ่ง buff เนี่ยจะเห็นว่า B26 มีตามลำดับนะครับ ไออันนี้คือกากสุดนะครับ ก็คือเกลือนั่นแหละฮะ อันนี้คือดีสุด ซึ่งมันไม่เสมอไปนะไอพวกรุ้งผมแนะนำให้ได้พวกรุ้งนะครับ แต่ถ้าพวกไอ support ทั้งหลายนะครับควรเป็นระยะนะ เออ เพราะว่ายิ่งระยะเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ buff ให้เพื่อนได้ก็ระยะ ก็แล้วแต่บางตัวนะครับ ถ้าดวงคุณเกลือคุณผู้ชมเกลือหน่อยแต่ได้ระดับนี้มาผมขอแนะนำนะ ถ้าเป็นตัว damage เป็น marksman ไม่ก็ beast นะครับ แต่ถ้าตัวเงินอ่ะทุกตัวนะควรเป็น fortune นะครับ พอจะได้เงินเยอะขึ้นนิดหนึ่งนะ ส่วน buff รุ้งเนี่ยก็เก็บได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตัว mythic อ่ะควรเป็น buff รุ้งนะครับ ก็ ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงดี เพราะว่าผมได้ buff รุ้งอันไหนคือผมใช้เลยฮะ เอออยากจะใช้อะไรก็ใช้ฮะ ขอให้แค่มี damage ที่ดีก็พอนะครับ เออแบกด่านให้จบก็พอ สำหรับอันนี้นะ ซึ่งก็ตามคลิปครับก็คือหาได้จาก Battle Pass Raid Challenge เออหลาย ๆ อย่างเลย Quest ก็ได้นะครับ Achievement ก็ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ Quest ดิ Achievement ได้นะครับประมาณนี้นะสำหรับ Trial Reroll นะครับ โอเคครับ และอย่างสุดท้ายครับ ของ Up Level Unit นะครับ ก็คือไอเทมพวกนี้เห็นไอ้นี่ไหมครับ ราเมงไอถั่วนี่ แล้วก็ คริสตัลนะครับ โอเค คือทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยควรดองไว้ไหม ถ้าเป็นมุมมองผมนะ ผมจะดองแค่อันนี้ เพราะอันเนี้ยมันสองอันเนี้ยได้น้อยมาก หมายถึงตอน up level อ่ะมันจะได้เลเวลน้อยมากนะครับ EXP น้อยมาก ก็เลยควรจะฟาร์มอันนี้ ก็หาอีกที่ 0.75 แบบลมๆแรงๆก็ได้ฮะ เออ เดี๋ยวมันก็จะดองอันนี้เยอะมหาศาลมาก เป็น100กว่าอันก็น่าจะพอนะ แบบกด ให้มันกินหมดก็น่าจะเวลต่างพอดีนะสำหรับ unit ใหม่ในอนาคตอีกนะครับผม โอเค คลิปมีเท่านี้ครับ ก็หากผมขาดอะไรไปนะครับ ก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบนะครับ ทุกคอมเมนต์นะ จะพยายามตอบเท่าที่ไหวนะครับผม ก็คลิปหน้าผมจะรีวิวเรนโงคุนะครับ ก็ในมุมมองผมว่ามันดีหรือไม่นะ แต่ตอนนี้คือผมอวยมากนะครับ ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้ว่าผมอวยขนาดไหน โอเค คลิปนี้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ